เอาแหละวันนี้เรามาพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักเกี่ยวกับการสตรีมบนมือถือนะครับผมหลายคนอาจจะเคยเห็นสตรีมมิ่งแบบที่สตรีมบนคอมเนาะแบบหลายคนที่สตรีมนะก็อาจจะใช้บน PC แต่วันนี้เนี่ยมันก็จะมีการสตรีมบนมือถือที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นจากบางคนนะครับผมที่แบบใช้มือถือเพียวๆแล้วก็สตรีมนะครับผมซึ่งก็คือผมเป็นหนึ่งในนั้นแล้วแหละนะครับผมวันนี้เราจะมาสตรีมสอนทำว่าทำยังไงถึงเราจะสตรีมได้ แล้วก็มีกฎและเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับผมในการเริ่มสตรีม โอเค เรามาดูกันก่อนครับ ตอนนี้ อ่ะแต่ก่อนจะเข้าเรื่องเรามาพูดถึงว่าทำไมผมถึง ยังไม่ได้ทำคลิปนะหรือไม่ได้รีบทำนะครับขออภัยเลยจริงๆสำหรับคอมเมนต์ที่เขามาถามผมตั้งแต่สตรีมครั้งนั้นคือผมอะ ถ่ายเสร็จแล้ว แล้วมันพลาดครับ คือไฟล์มันหายหมดคือ โอ้โหแบบ อย่างเครียดนะแล้วก็แบบถ้าผมจะอัดใหม่เนี่ยผมต้องหาเวลาคือช่วงนั้นผมก็ไม่ว่างแล้วผมก็เพิ่งกลับมานะครับผม โอเค ผมก็เลยแบบเอามาโอเค ตอนนี้ว่างแล้วก็เลยอัดให้เขาแต่ไม่รู้เขาจะดูเปล่าแต่ไม่เป็นไรครับ อันนี้เป็นช่องที่ผมมีผู้ติดตามยังไม่ถึง ผ่านหลักเกณฑ์นะครับผม อ่ะ เรามาดูกันก่อนนะครับผมเห็นไหมเรากดมาที่บวกแล้วก็เข้ามาที่ไลฟ์สดตรงนี้นะเราก็จะเห็นว่ามันบอกเกือบเสร็จแล้ว ลองสร้าง YouTube Short สิแล้วก็มีผู้ติดตามให้ครบอย่างน้อย 50 คน ถึงจะสามารถปลดล็อกแบบสตรีมมิ่งได้ อ่ะเรามาดูกันว่าถ้าคุณครบ 50 คนแล้วคุณยังต้องมีกฎและเงื่อนไขอะไรในการทำต่อจากนี้เพื่อจะทำให้คุณสามารถสตรีมมิ่งบนอุปกรณ์เคลื่อนที่หรือมือถือของคุณได้นะครับผมอย่างแรก คุณจะต้องมีผู้ติดตามอย่างน้อย 50 คนครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ มันบอกตั้งแต่หน้า YouTube Short เมื่อกี้แล้วแหละอ่ะต่อไปอย่างที่ 2 ครับผมไม่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับการสตรีมมิ่งแบบสดก็คือไม่มีการละเมิดลิขสิทธิ์หรือการติดเงื่อนไขการโดนข้อจำกัด หรือการโดนป้ายประกาศเตือนนะครับผม ซึ่งคุณสมบัติคุณสามารถอ่านได้จากอ่ะตรงนี้เลยก็ได้เห็นไหม ช่องของคุณเนี่ยจะไม่มีการโดนประกาศเตือน หรือจะไม่ คือแบบ ไม่มีแล้วก็ผู้เยาว์ไม่สามารถสตรีมได้นะครับผมก็คือถ้ามีการสตรีมที่มีผู้เยาว์ที่อายุต่ำกว่า 13 ปี จะไม่สามารถสตรีมได้นะครับผมก็ตามกฎเลยครับผมมันจะมีกฎอยู่แล้วก็เรื่องด้านลิขสิทธิ์ก็คือการด้านเอา ผลงานหรือการอะไรต่างๆของคนอื่นมาใช้ในการประกอบคลิป แล้วมีเขาได้จดลิขสิทธิ์ไว้แล้วเราเอามาใช้นะครับผมซึ่งต้องลองเช็คดีๆนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องเพลงหรือเรื่องดนตรีอะไรที่เอามาใส่ในคลิปนะครับผม ถ้าเกิดมีลิขสิทธิ์ก็แนะนำว่าให้จัดการคลิปพวกนั้นซะนะครับผม ต่อไปครับเป็นการยืนยันช่องครับง่ายๆครับก็ยืนยันด้วย SMS นะครับผมหลังจากเรายืนยันแล้วเราต้องทำอะไรต่อครับก็คืออัปโหลดคลิปที่มีความยาวไม่เกิน 15 นาที มีการเพิ่มปกที่ทำด้วยตัวเองนะไม่ได้เป็นปกที่โดนเอาก๊อปมาจากใคร แล้วก็การสตรีมแบบสดคือคุณสามารถมาดูได้นะเนี่ยเห็นไหมคือมันก็จะสอดคล้องกันครับถ้าเราเปิดได้จริงๆเขาน่าจะเปิดให้เราตั้งแต่กฎข้อนี้แล้วแหละนะครับผมถ้าเรายืนยันอะไรเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปครับ ต้องเปิดใช้สตรีมมิ่งแบบสดนะครับ ก็ภายใน 24 ชั่วโมง คุณจะเริ่มสตรีมไม่ได้ แต่เขาก็จะให้คุณไปเปิดไว้ก่อน วิธีเปิดก็คือ ถ้าเป็นในมือถือครับ หรือบนมือถือ Android นะ ให้กดบวกแล้วกดไปที่ถ่ายทอดสดแบบที่ผมเปิดเมื่อกี้ มันก็จะให้เรารอ 24 ชั่วโมง และคุณก็ต้องรอ 24 ชั่วโมงของวันถัดไปในเวลาที่คุณมากดในวันนั้นนะครับ คุณถึงจะเริ่มสตรีมได้นะครับผม ต่อไปถ้าเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครับ ผมกดไปที่บวกนะครับผม แล้วก็กดไปที่ถ่ายทอดสด มันก็จะขึ้นหน้าบอกเวลาของเรา มันจะนับถอยหลังไปเลยนะครับผม ถ้าเป็นบน iPhone หรือ iPad ก็เหมือนกันครับผม ประมาณนี้ครับผมสำหรับกฎและเงื่อนไข ต่อไปก็จะเป็นกฎสุดท้ายซึ่ง ทุกคนคงไม่ติดปัญหากันตรงนี้หรอก ก็คือ Android จะต้อง คืออุปกรณ์ของเรา Android จะต้องไม่ต่ำกว่า 5 ถ้าเป็นของ iPad หรือ iPhone เนี่ย มันก็จะต้องเป็นอุปกรณ์ที่เป็น iOS 8 ขึ้นไป นะครับผม แล้วก็จะมีเงื่อนไขอะไรอีกเล็กน้อย ซึ่งก็สามารถมาอ่านได้นะครับผม เพราะส่วนใหญ่คนที่ยังไม่ถึงก็สามารถมาเปิดดูตรงนี้ได้นะเนี่ยเห็นไหมคุณก็จะมีอาจจะมีเงื่อนไขที่คุณอาจจะยังไม่ผ่าน คุณก็ลองมาดูนะครับ คุณจะสร้างสตรีมแบบไหนทำยังไงนะครับผมอ่านแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูครับผมหลังจากเราสตรีมได้แล้วมันจะเป็นยังไงครับผม เราจะสอนวิธีการเปิดสตรีมเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราขอไปที่ช่องหลักก่อน เอาล่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กับช่อง ของผมเองนะครับผม หลังจากที่เมื่อกี้เน็ตหลุดไปนิดหน่อยนะผมก็ไปเชื่อมต่อเน็ตมาละพอเราจะเริ่มสตรีมครับเห็นไหมเราจะได้สตรีมงี้เดี๋ยวผมขอถ่ายขึ้นบนหลังคาก่อนนะ <laughs> คือตอนนี้มันเห็นหน้าผมเดี๋ยวผมขอกลับกล้องก่อนนะครับผม คุณอาจจะเห็นทรงผมผมนะเมื่อกี้ก็คือผมมันฟูครับผมก็เลยยังไม่อยาก ถ่ายตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราต้องเตรียมอะไรไปบ้างสิ่งที่คุณต้องเตรียมในการเริ่มสตรีมนะครับผมจะบอกให้สั้นๆก็คือปกคลิปครับ คุณต้องเตรียมปกคลิปไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเรากดถัดไปมันก็จะขึ้นให้เราใส่ปกคลิปแล้วเนาะแล้วก็อย่างที่2ครับคือคุณต้องเตรียมชื่อของวิดีโอสตรีมที่คุณจะทำนะครับผม ไม่ใช่ปกคลิปเดี๋ยวต้องเรียกว่าปกสตรีมเราพูดผิดนะผมอภัยแล้วก็ชื่อสตรีมนะครับผมแล้วก็คำอธิบายใต้สตรีมคุณจะอธิบายเกี่ยวกับว่าสตรีมของคุณเนี่ยคุณจะทำอะไรคุณจะทำยังไงนะครับมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็ชื่อครับผมใส่นะครับอย่างที่ผมบอกครับใส่ชื่ออย่างที่2เปิดให้เป็นโหมดสาธารณะซึ่งมันก็ตั้งไว้เป็นโหมดสาธารณะอยู่แล้วอย่างที่3ครับการเลือกผู้ชมครับเลือกผู้ชมเนี่ยคุณจะทำให้ สตรีมของคุณเป็นเกี่ยวกับเด็กไหมถ้าคุณทำเกี่ยวกับเด็กมันก็จะมีกฎ เล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ระวังด้วยนะครับผมแต่จริงๆผมก็ปิดไมค์เปิดไมค์ตลอดนะครับผมต่อไปครับการเข้าร่วมถ่ายทอดสดนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช้ยังไงแต่ว่ามันอาจจะแบบเอาคนนึงสตรีมแล้วก็มารวมกันได้นะครับผมคุณก็สามารถเปิดสตรีมร่วมกันได้อะไรเงี้ย อันนี้คำอธิบายครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นอธิบายในคลิปในสตรีม ต่อไปสถานที่ตั้งหรือ location ที่คุณอยู่นะครับผม ต่อไปครับเป็น screen นะครับผมก็คือเกมถ้าคุณเล่นเกมเนี่ยคุณก็เปิดโหมดนี้ไว้ แล้วคุณก็มาดูถ้าคุณมีเกมที่มีชื่อ คุณก็สามารถใส่ชื่อได้นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผมก็แค่เปิดไว้นะครับผมต่อไปการตั้งเวลาครับตั้งเวลาก็คือกำหนดการในการเปิดสตรีมนะครับผมคุณจะสตรีมเวลาไหนอะไรยังไงคุณสามารถตั้งได้นะครับผม ต่อไปเป็นการตั้งค่าขั้นสูง ตั้งค่าขั้นสูงจะมีอะไรบ้างการอนุญาตให้แชทนะครับผมให้แชทก็คือจะมีแชทเด้งบนหน้าสตรีมที่ถ้าใครเคยดูสตรีมของผมมันจะมีขึ้นหรือสตรีมของหลายๆคนนั่นแหละนะครับผม อนุญาตให้มีการ reaction อันเนี้ยผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับผม ว่า ไอโหมดนี้มันทำยังไงแต่เปิดไว้เถอะไม่เป็นไรหรอกนะครับผมอ๋ออนุญาตให้ reaction อาจจะเป็นแบบเอาไปตัดเป็นช็อตอาจจะเป็นประมาณนั้นเอาไปตัดเป็นช็อตแล้วก็ไปลงนะครับผมประมาณนั้นได้ อันนี้การวิดีโอที่สร้างรายได้หรือโปรโมทค่าใช้จ่ายนะครับผมก็คือในสตรีมของเรามีการโปรโมทนะครับผมแล้วก็สามารถเปิดได้ ส่วนการวางแนวผมแนะนำให้เป็นแนวนอนนะสำหรับใครที่อยากจะสตรีมเกมที่เป็นเกมการเล่นเกมแนวนอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมส่วนแนวตั้งเนี่ยจะเป็นการสตรีมของเราจะไปโผล่ใน YouTube Short นะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม พอเราหลังจากตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วกดถัดไปครับ พอหลังจากเรากดถัดไปเราจะมีการใส่หน้าปกแล้วก็กดไปที่ดินสอของเราเหมือนเดิมแล้วก็กดไปที่อัปโหลดภาพขนาดย่อแล้วเราก็ใส่ภาพซึ่ง YouTube แบบมันก็จะมีภาพหน้าปกนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูว่าเราต้องใช้ขนาดเท่าไหร่ครับผม นะซึ่งก็มันก็ใช้แค่นั้นแหละครับผมซึ่งถ้าใครอยาก ทำปกก็แนะนำว่าให้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็กดใส่คือที่ผมบอกว่าให้เตรียมไว้ก่อนเพราะอะไรคือบางคนอ่ะเครื่องบางคนอาจจะ แบบถ้ากดออกแล้วมันจะคือแอปมันจะล้างเลยอ่ะคือมันจะรีเพราะฉะนั้นก็เตรียมปกไว้ <laughs> จะได้มาใส่ให้เร็วนะครับผมคือประมาณนั้นคือที่ผมพูดถึงเฉยๆถ้าเราแล้วจากนั้นเราก็กดถัดไปแล้วก็จะมีกฎง่ายๆครับคุณจะต้องจำไว้ให้ดีนะครับผม มันจะเป็นการอัดหน้าจอซึ่ง คุณจะต้องปิด แจ้งเตือนให้เรียบร้อยเพราะว่าการแจ้งเตือนทุกอย่างมันจะโผล่บนหน้าจอและทุกคนจะเห็นบนหน้าจอของคุณทั้งหมดเพราะฉะนั้นต้องระวังโดยส่วนตรงนี้ด้วยแล้วก็การบันทึกเนี่ยจะใช้ไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงซึ่งลำโพงของคุณเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ได้เสียบหูฟังนะครับผม เมื่อลำโพงของคุณเอาเสียงออกมาเสียงมันก็จะเข้าไมค์ซึ่งผู้คนเข้าใจใช่ไหมก็คือถ้าไม่มีหูฟังเนี่ยที่เป็นแบบไมค์ห้อยออกมาแบบที่ผมใส่อยู่หรือหูฟังต่างๆที่มีไมค์อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าไม่ได้เสียบไว้อะคือถ้าเราเสียงออกมาจากทางลำโพงแล้วมันเข้าไมค์เสียงมันจะไม่ได้มันจะอู้แล้วมันจะไม่ค่อยดีนะครับผมซึ่งถ้าผมแนะนำนะให้ใส่หูฟังไว้หูฟังแล้วก็เอาเป็นไมค์ออกมานะครับผม ซึ่งอย่างหูฟังที่ผมใช้ก็จะเป็นหูฟังเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะ หูฟังแบบนี้ก็ใช้งานได้นะราคาดีด้วยนะครับผมมีราคาให้ซื้อเยอะนะครับผมแต่ผมก็ใช้ของดีหน่อยนะอันนี้ผมเอาภาพขึ้นหน้าปกอาจจะไม่ใช่อันที่ผมใช้นะแต่ว่ามันเป็นประมาณนี้แหละหูฟังผมอะ แล้วก็ ถ้าเราเสียบไปแล้วนะครับผมเสียงในเกมก็อยู่กับเสียงในเกมส่วนเสียงใน สตรีมที่เราพูดก็จะอยู่กับที่ออกมาทางไมค์นะครับผมก็แนะนำว่าพัดลมเอาให้ห่างจากไมค์ที่อยู่ตรงที่เราพูดนะครับผม ส่วน ถ้าเราปิดไมค์ในสตรีมมันจะส่งผลอะไรบ้างคือมันจะปิดทุกอย่างนะครับผมทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงทั้งหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นระวังด้วยแล้วก็เราสามารถเปิดหน้าในสตรีมได้นะแต่คือผมอะไม่สามารถเปิดได้เพราะว่า กล้องผมอะมันเป็นกล้องยื่นทุกคนเข้าใจใช่ไหมเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูกล้องผมมันเป็นประมาณไหนนะครับผมกล้องผมมันเป็นกล้อง flip หรือกล้องแบบสามารถออกมาได้คือมันติดมือครับแล้วถ้าผมเอามือจับอยู่มือมันจะไปบังเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่สามารถเปิดกล้องระหว่างสตรีมได้ยกเว้นจะเป็นการสตรีมแบบเกมที่มันไม่ได้ ต้องใช้มือจับอ่ะอันนั้นก็น่าจะเปิดกล้องได้นะครับผมถ้าใครอยากให้ผมลองเปิดกล้องเล่นก็สามารถบอกกันได้นะเดี๋ยวมีเวลาก็จะลองทำดูนะครับผมส่วนการทำ donate ขึ้นจออันนี้ผมว่ามันยัง ทำไม่ได้นะครับผมเพราะว่าอย่างแรกคือคุณต้องเข้าใจก่อนว่ามือถือมันมีข้อจำกัดนะครับผมคุณต้องระวังในเรื่องหลายๆจุดนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แหละก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับสำหรับการสตรีมนะครับผมคงไม่กดเริ่มสตรีมให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับผมเพราะคนรู้แล้วว่าถ้ากดเริ่มสตรีมมันก็จะตัดไมค์ผมนะครับผมอ่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ ก็ใครที่อยากจะสตรีมหรือลองสตรีมคุณลองดูว่าคุณยังมีกฎตรงไหนไม่ผ่านอะไรยังไงถ้าคุณแบบผ่านกฎอะไรหมดแล้วถ้าคุณคิดว่าชัวร์นะเพราะว่าคุณต้องเช็คดีๆนะครับผมเพราะว่าคลิปบางเดียวบางคลิปเนี่ยคุณทำไม่นานแล้วแหละแต่มันเพิ่งมีการจดลิขสิทธิ์มันก็สามารถมีติดเหลืองย้อนหลังได้นะครับผม เพราะฉะนั้นก็ลองไปดูนะครับผมนะครับ จะได้แก้ไขจะได้ไม่มีปัญหาในการเปิดใช้สตรีมนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าเผื่อคลิปนี้มีความรู้ มีความได้ความรู้จากคลิปนี้เอาไปใช้นะครับผมก็สามารถ กดติดตามได้นะถ้าได้ความรู้จากคลิปนี้ <laughs> ถ้าไม่ได้ ก็ตามที่คุณดูนะผมก็เข้าใจในสตรีมที่ผมทำอะเนาะแล้วก็ขอโทษที่กว่าจะมาทำคลิปนะครับผมถ้าใครอยากเห็นผมสตรีมก็เดี๋ยวลองดูตอนเย็นนะครับผมถ้าผมว่างเดี๋ยวผมลองสตรีมดูนะวันนี้ นะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้า